เก่งมาก
ได้กระเดามาป้า เอาน้ำตาหวาน
<laughs>
โอ้ได้กล้วยได้กล้วยมา
ตายตายแล้วตุมตาม
ตามสิตายสิ บอกว่าให้วิ่งให้วิ่ง
เออดีนะเอ้ยเพิ่งกินข้าวอิ่มแม่ลูกประทัน แต่เดาเกาะหูมาเหรอ
เพิ่นหันหน้ามาพี่บ้างตา ตา เพิ่นหันหน้ามาพี่บ้างสะเดาเพิ่นน่ะ
มีใครมามั่งจ้าโอ้ยพี่เข็มหมูสวัสดีค่ะ พี่สมดีๆ สวัสดีจ้า แม่ไรรัตน์ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ พี่ดวงใจ พี่อุสา แล้วก็แม่ทองขันนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ทานข้าวเพิ่งเสร็จจ้ะ ตาพาพ่อเอกไปวิ่งมา
ตาม ประมูลสะเดาอยู่บนหูพ่อ
ลูกมีหลาน
ประมูล กินแล้วเป็นอมตะ
อมตะ
ฮะ
อันนี้กล้วยพระเอก
เอาหลานไว้ผมเหรอ
กี่มีกี่ลูก
เอาไว้ ให้ลูกมัน
8 9 10
อันนี้ใครคะ อันนี้น้องอะไร
น้องมีตัง
น้องมีตังกับน้องอะไรคะ
น้องชาปา
สวัสดีค่ะก่อน อ่ะสวัสดีค่ะนี่สวัสดีค่ะ เออน้องมีตังกับน้องชบาแก้วนะคะ มานะคะวันนี้
หนูมาที่แต่ ยังมาขอหน่อย
ขี้หมูขี้หมู
ไม่ เอ้ยจะเอาน้อง น้องคุณเอาน้องผสมเร็ว เอาน้องผสมเร็ว มา น้องผม น้องคุณมา น้องตาเร็ว
เป็นยังไงเนาะ พูดเร็วเร็วเร็วขอคืนหน่อย
ไม่ได้
ได้เงินได้เงิน
เหรียญน้ำคุณมาตอนนี้
ดีนะเลย
น้องมีตังหาเจอเปล่า
ไปแล้ว
เนี่ยเจอกันน้องแลนน้ำเต่าเขา
เดี๋ยวเราก่อนให้มันขลับก่อน
แล่นกันมา ให้มันอะไรนะ
มันขลับ
ขลับ อ๋อมันคือขลับดูดีดูผมตายแล้ว
เออ แม่ เลนเจ้าเต็มเลยขี้ซ้ายถึงหัว
ให้มันขลับก่อนค่ะว้ายอย่าไปกินพี่ชายนั่นน่ะดูปากที่นั่นน่ะ เป็นยังไงทรายเต็มหัวหมดแล้ว
อันนี้นะคะแม่นะคะ มานี่ท่านแรกเลยนะคะ เอามาถวายสับปะรดให้พ่อพายเอกชัยนะคะ
แต่เล่นทรายพอละโอ้โหยิ่งสระผมไม่ได้ยิ่งไม่สบายอ่ะ ไปเล่นอย่างอื่นที่ปั่นจักรยานโน่นอย่ามาเล่นทรายกันสกปรก
ผมกระลุ้นละแถบนึง แกะเบิดยัง เต้นยังไงขึ้นหัวได้นะ นี่นะคะ สาธุสาธุด้วยนะคะ
ขอขึ้นหมูหน่อย
ตาเอ <laughs> เห็นจุดพระเอก
พี่ถ่ายไว้ตั้งแต่หน้าประตูเลยใช่ไหม ผมขอ เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวลงไปดู แนวตั้งใช่ไหม
เอาไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวควานเอาให้ เฮงๆนะคะ มาจากไหนคะเนี่ย ภูเก็ต โอ้โห นี่แม่มาจากภูเก็ตเลยนะคะ ภูเก็ตมากี่ท่านคะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
มา
เดี๋ยวตาม
เดี๋ยวตามมาอีกสอง
อ๋อ ตามมานะคะ นี่นะคะ วันนี้มาทำอะไรคะ หรือว่ามาชมบารมีพ่อ
มาลอดท้องช้าง
โอ้ นี่ไงที่จองกล้วยไว้ใช่ไหมคะ
จองไว้จอง
อ๋อ เมื่อวานเห็นชมพู่ว่าอยู่
ใช่ใช่
อ๋อ นี่นะคะมาหลอดท้องพระเอกนะคะ
จองไว้
วันนี้
มาลอด